ต้องขอขอโทษ แพรรี่กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริง แต่ก็ แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ เออเอาเอารักกันเฉยเลย เออ รักเฉยเลย
ไปทำอะไรมัน
เอา
อะไร
มันหลุดจริง
แต่ว่ามันไม่เห็นโดนเนี่ย
มันจะดัง
เมื่อกี้ไงฮะนาฟินไง
ก็ที่จริงทำมาเมื่อวาน อยู่ดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอขอโทษ แพรรี่กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริง จากที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราจะถ่ายของสองเทปอยู่แล้ว ก็ บ้านมันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็คุณลีน่าจังอยู่ตรงนู้น ปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อย ห้าสี่สามสองโอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วเขาเล่นแบบสี่สามสองแบบบางคนถามว่าโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่า เวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะ นางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะ แต่ก็ แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ส่วนตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย ว่าเหมือนประมาณนางไปเล่นหนังพี่พจน์ใช่ไหมล่ะแล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นอ่ะคือมีการเตรียมมาก่อนหนังแต่หมายถึงว่า อันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ น้ำตาไหลเลยอะไร
วินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจ
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างกำลังจะจบดีๆอ่ะ จบแบบแบบไม่ไม่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย นางก็เดินไป นางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ไปแบบไปวึบ
ไปเฮ้ยคือแบบว่า คือมดดำมารู้อีกทีคือลูกน้องมดดำวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่ แพรรี่เขา เขาร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ รู้รู้รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียก พี่ลีน่าบอกพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่ แพรรี่ไลฟ์แบบเพราะบ้านแพรรี่ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมดดำไง แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อะ ทุกคนก็อึ๊กอักอึ๊กอักว่าจะบอก มันจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะพี่ลีน่าก็ต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ เขาบอกเอางี้มดดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะอะไรเงี้ย
แต่ตอนที่บอกมดดำเราเครียดไหมที่แบบว่าเป็นสามคน
ไม่เครียดจะไปเครียดเพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ แล้วก็ มดดำมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็แพรรี่เขาไลฟ์แล้วอะไรเงี้ย
ไลฟ์ ตอนนั้นเราเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า มันเป็นเอาสิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือมันก็สมควรที่จะต้องออกมาไลฟ์
ก็ใช่อ่ะก็เขาก็ไม่ผิดอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า หัววิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรอย่างเงี้ยไปดึงเขาเขาก็รู้สึก ลีน่าจังเขาก็บอกว่าว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมันมันไม่ มันไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้งอะไร
ไม่ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบ ถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำอยู่
อย่างสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบหรือยังคะ
จบแล้วคือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางอะหวังดีกับเราด้วยนะ
สรุปแล้ว
ค่ะ
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์ในเพจให้ คือความหวังดีของเนี่ยเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนกับเหมือนรายการใหม่อ่ะมาดามก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า เฮ้ยถ้าสาม อี พี แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามาดามไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่เพราะทั้งทั้งคู่อ่ะอยากจะช่วยไลฟ์ให้ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ย
มีการจับทั้งคู่มาเจอกันไหมคะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคะ
อ่ะคือคนละเทป
คนละเทป
คนละเทปคือเราถ่ายสองเทปซึ่งแพรรี่เองอ่ะนางก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไป พาแบบไปเยี่ยมเด็ก ไปเยี่ยมเด็กพี่ชอดที่เปิดใหม่ด้วย <coughs> นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีก จริงแล้วก็ นางก็อุตส่าห์รออ่ะในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะ
หลังหลังจากนี้พี่มดจะทำยังไง ในในฐานะที่เราเป็นคนกลาง
คราวนี้มันไม่รู้จะทำไงอ่ะเพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่ กับแพรรี่อยู่ตั้งแต่หกโมงจนถึงตีหนึ่งไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไลฟ์เพราะ product ไอ้ทาง production ก็บอกช่วยไลฟ์ช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลยแค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์ปรากฏว่าไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มดดำค่ะในมุมมองของตัวเราที่อยู่ในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเราลีน่าจัง อยากให้แบบว่าเขาทำเขาไม่ทำแต่มุมมองเราอะเราเรามอง
มดดำพูดเขานะ ลองไปดูในคลิปว่า แม่ โลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะ มดดำแค่พูดเขาว่าอันนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว เมื่อก่อนการด่าคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าโอ้ยด่าคนอ่านอักษรย่อนี่ดังจริงๆเช้ามาแต่วันหนึ่ง พยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่ เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่า ก็ถามนางไปนะก็เมื่อวานนางก็เหมือนฟังแต่เช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วว่า
อืม คือตอนนี้เหมือนทั้งสองฝ่ายก็คืออีกฝั่งหนึ่งก็พยายามโพสต์ต่างๆว่าไม่ควรทำแบบนี้โพสต์รูป
แต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำหรอก ไอ้การไปกระชับคือ ปะทะคารมกันสนุกสนานมันว่าโอเค แต่การมดดำว่าถ้าเมื่อวานพูดเป็นแบบกลางๆเลยนะ แพรรี่อดทนอดทนสูงมากเพราะตอนแรกไปมีการไป ไปพูดถึงแฟนเขาไปอะไรเขาอดทนมาตลอดแต่แบบว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิก ว่าแบบ แม่วันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะอะไรเงี้ยนางก็พูดอย่างเงี้ยแต่ก็มาพูดคุณลีน่าคุณลีน่าจังคุณลีน่าจังบอก ทำไมเหรอมันจะคิดมากทำไมอะไรเงี้ยมัน เราเราอยู่ตรงกลางก็ เพราะเราก็เป็นคนเอาเข้ามา
ตอนนี้ต้องทำ
อาจจะมดดำว่าถ้าจะต้องทำก็ต้องมีขอบเขต แต่คราวนี้ปัญหาคือ
เราจะได้ไหม
จะคุมได้ไหมถูก นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้ มาว่าทุกคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้เซตอ่ะ
หน้าก็ไปหน้า
หน้าเหวอ
กูไม่เคยเอออย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆฮะ
มดดำหน้าเหวอออก
นี่ที่มดดำยังช็อกอยู่เลยเนี่ยยังช็อกอยู่เลย
ช็อก
คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจะขึ้นมาเคลียร์นะตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
บ้าแพรรี่เขากลับบ้านเลย
พอเสร็จแล้ว
เขากลับเลย ก็มัน เขาเขาบอกว่า เหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแพรรี่มาฉันยังบอกว่ามานี่มาแต่กูขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดของนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบ อะไร งงเนาะบางทีอ่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มดดำเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะ